ชีพพาเที่ยวทริปนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมโบสถ์สีน้ำเงิน ที่วัดปากน้ำแขมหนูกันนะครับ วัดปากน้ำแขมหนู ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ หลังจากที่เราลงจากไปไหว้รอยพระพุทธบาท ที่เขาคิชฌกูฏเสร็จเราก็ลงมาแวะที่วัดปากน้ำแขมหนูหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ เราก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศภายนอกอุโบสถโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ หลังจากที่เรามาถึงกันแล้ว เราก็ปิดทองไหว้พระ
แล้วก็มีพญาครุฑนะครับของทางศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเหมือนกันเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เดินทางมา
เราก็พาชมบริเวณชั้นล่างของอุโบสถนะครับ เราก็มาไหว้พระ แล้วก็มาดูความสวยงามไปด้วยเซรามิกทั้งหลังเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยครับ นี่ภายในอุโบสถโบสถ์สีน้ำเงินครับ เป็นชั้นล่างปูด้วยเซรามิกนะครับทั้งหลังนะครับ นี่ก็เป็นโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ วัดปากน้ำแขมหนูนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ หลังจากที่ชมอุโบสถชั้นล่างกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะพามาชมบรรยากาศหรือความสวยงามของโบสถ์สีน้ำเงินชั้นบนกันนะครับ นะครับ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ให้ดูบรรยากาศ ความสวยงามของโบสถ์สีน้ำเงินที่ปูด้วยเซรามิกสีน้ำเงินนะครับ สลับขาวนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่ครับ ก็ตอนที่เราไปนี่เขากำลังบูรณะเป็นบางจุดนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างกันเรื่อยๆนะฮะ นะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆด้านนอกนะครับ ตามผนังด้านนอกนะก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับที่วัดแห่งนี้นะนี่ครับ บริเวณชั้นในหรือในพระอุโบสถนะครับ นี่ครับ มีจิตรกรรมฝาผนังนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ เป็นพระประธานในพระอุโบสถนะครับ นี่ครับ ให้ดูจิตรกรรมฝาผนัง เราก็มาถ่ายบริเวณด้านนอกอุโบสถชั้นบนนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ เราก็มีนักท่องเที่ยวมาเริ่มมาชมกันแล้วนะครับ อันนี้มันอัพมันน่าจะเป็นอ่าวคุ้งกระเบนนะคุ้งวิมานเออคุ้งวิมาน หลังจากชมพระอุโบสถสีน้ำเงิน ที่วัดปากน้ำแขมหนูแล้วนะครับ เราก็จะไปต่อจุดชมวิวเจดีย์กลางน้ำนะครับ บ้านหัวแหลมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมความสวยงามของท้องทะเลไทยนะครับ ไปตามไปดูครับ เราก็มาถึงแล้ว เจดีย์กลางน้ำ นี่ครับ เป็นสะพานไม้แต่ว่า อืม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้ำลงนะฮะ ก็ เลยทำให้เห็น โขดหิน มากมายฮะ หืม
ช่วยกินไม้หนึ่ง
ไปโน้นไปโน้นไปโน้น
ช่วยกินไม้เดียวไม่ได้เอาเยอะ
ที่มาตอนเช้าตอนนั้นหนูวิวเยอะเลย
ถ้าถ่ายรูปเหรอจะถ่ายรูปกันเหรอ
อืม ถ่ายกันเปล่า
ไปไปกินข้าวเหรอตอนตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้จะไปกินข้าวก่อนใช่ไหม
ไปซื้อของฝาก หิวกันวะล่ะ
ซื้อของฝาก
แวะบันเพแล้วไปเขาแหลมหญ้า เสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าวเย็นแล้วก็กลับเลย
ร้อยนึงก็มี เรามีของฝากแบบร้อย
กินข้าวบ่ายๆไม่ใช่เย็นนะบ่ายๆก็ ใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ
เพราะมันต้องไป มันต้องไปนู่นเลยสามย่านเลยต้องตีไปสามย่านเลยครับ มันต้องเข้าระยองอะครับ
เราใช้เวลาอยู่
อุทยานเขาแหลมหญ้าระยอง ชั่วโมงครึ่งเหรอครับ
ได้
บ่ายเป็นไอ้นี่เลยอะ
เราก็มาอยู่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดแล้วนะครับ บรรยากาศ รอบๆ อุทยาน แห่งชาติเขาแหลมหญ้าเกาะเสม็ดนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า ไกลๆโน้นก็จะมีสกายวอล์กเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เขาแหลมหญ้า เกาะเสม็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูจุดชมวิว เส้นทาง เป็นเส้นทางรถเข็นนะครับ บรรยากาศรอบๆ เรามาถึงเกาะเสม็ดแล้วไม่ไม่ใช่ อุทยานแห่งชาติ เกาะเสม็ด ตอนนี้นางแบบของเราก็กำลังถ่ายรูปนะครับ เราก็จะพาไปดูสกายวอล์กนะครับ แต่ไม่ใช่เชียงคานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสกายวอล์ก ที่ ยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหรือหมู่เกาะเสม็ดนะครับ ติดตามไปดู ก็จะมีโขดหินสวย ตอนที่เห็นนี่เหมาะกับการถ่ายรูปมาก ได้ได้มองถ่ายรูปแล้ว
มีหลุมนะคะแบบมีหลุม
ตรงนี้ก็สถานีที่เก้า สิ้นสุดเส้นทางอุทยานแห่งชาติกับวรรณคดีนะครับ ครับไป ไปดูกันต่อ ก็จะมีโขดหินตอนเย็นๆนะ สวยงามมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม เหมาะแก่การมาช่วงเย็นๆมากเลย มีทั้งร่มไม้หิน สวยมากเลยนะครับ แต่พูดถึงก็สวยจริงๆนะ
จริง
นั่งเย็นมา ถ้าไม่รีบร้อนกลับคนเย็นเลย ไม่รู้ทางโน้นมีของอะไร ลมเย็นมากแล้วก็บรรยากาศสดชื่น เหมาะแก่การมาพักผ่อนยามเย็นมาก ข้างหน้านะครับก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ ไปดูว่ายาวขนาดไหน เอาว่าสกายวอล์กอย่างยาวเลยครับ
ยาวนะ ไปอีกอะ วนเขาอะ แต่สวยต้องนั่ง
มันมีทางแยกไปทั้งหมดอีกเหรอ ที่ตรงนี้ก็สามารถ ดูพระอาทิตย์ตกดินได้ด้วยครับท่านผู้ชม ตามไปดูครับ
อุ้ยตรงนั้นสวยมาก เราต้องไปตรงแหลมหญ้าให้ได้นะ
โอ
สวยจริง
้
เอาวัดใจไม่ว่าจะกล้าไหม
ตามมาตามมานี่ครับสกายวอล์ก
ดีเลย
เราจะกล้าไหม เราจะกล้าเดินไหม เราก็ยังไม่กล้าเดิน
สกายวอล์ก
ไม่กล้านะ
ไม่กล้าเหยียบ
อ่า
ไม่ได้
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับนี่ครับ
เขาไม่ไว้ใจ เขาไม่ไว้ใจ
เอาไว้ดูบรรยากาศรอบๆสวยงามมากนะ
มากค่ะไม่ดูเลย
บอกเลยว่าลมเย็นเหมาะแก่การมาพักผ่อนช่วงตอนเย็นนะฮะ
ไป
อ๋อสกายวอล์กตรงนู้นมีช่วงหนึ่ง
มีช่วงนึงแม่
สองช่วง
คุณพี่น้องคุณน้องเลี้ยวก่อนค่ะน้อง
อุ้ย
แต่ตากล้องแล้ว บรรยากาศดีมาก ลมเย็นเย็น สวยมาก ทูที่
หนูอะไรล่ะเดี๋ยวหนูถ่ายอันนี้ถ่ายให้
เอาไป
ไม่เอา เริ่ม
ไปตามมาดูตรงนู้นเขาเรียกอะไรนะแหลม
แหลม
อ่ะไปดูแหลมกัน
แหลม
มันจะแหลมขนาดไหนสมชื่อหรือไม่ไปครับ
คือแลนด์มาร์คของเรานะคะทุกคน
ไปเลย นี่สวยว่ะ
ใช่ไงไก่กิ๊บไม่ได้มาถ่ายเมื่อกี้ ไม่ได้แล้วขอแบบนี้ หนึ่งสองสามอุ้ยทำไมดำ
ฮะ
ดำ ดำเลยอะ
ดับ
ต้องเต้นตรงนี้ก่อน
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไปเข้าไป
ต่อไปแล้ว
ไปเลย ไม่เอา
ไม่ถ่ายอ่ะ
เอาไปกินถ่ายไปเนี่ยไปทาง
เลย เฮ้ยนี่มีช่องมาด้วยนี่ จะซัดเข้ามา อย่างนี้อย่างนี้นะก็เป็นการสอนใช่
ตามมาครับตามมา นี่ครับโอ้หินสวยมากครับ ครั้งแรกที่ที่มาเหมือนกันแหละ แต่ไม่รู้เสียงมันจะเข้าเปล่านะ ข้างหลังต้องซื้อไมค์เลยใช่ไหมเนี่ย มันเกี่ยวไม่ได้ ถ่ายกันเลยครับสวยมาก บอกเลยว่าถึงจะเป็นน้ำทะเลแต่ก็เย็นสบายนะฮะ แต่ไม่รู้เสียงพูดจะ เข้า สู้เสียงคลื่นได้หรือเปล่า มาเที่ยววันแบตไม่หมดสองก้อนเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนนู้นครับว่าเห็นวิวอะไรบ้างนะครับนู้นไปตามไปดูครับ ไหวแน่นะ
เขาไม่ได้ขึ้นฝั่งนู้นเหรอ
อ่ะ นึกว่าจะขึ้นตรงนี้
เอาได้เหรอ
กำลังจะรู้แล้ว นี่ครับโอ้ยโอ้ยมีนก
ว้าว ที่ดูพระอาทิตย์ตก
แต่ตัวนี้มันมีเวอร์ชันสู้แสงได้ตัวนี้
แต่มันมืดอยู่นะ มันก็น่ามืดอยู่นะ
อันนี้เปิดย้อนแสงนะ ไม่
หน้าขาวแล้ว
เปิดปุ๊บน้ำมันจะขาว
ขาวเลยเนี่ยเนี่ยขาวแล้วเนี่ย
ปิดปิดปิดก่อน
ขาวปะ
ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนโน้นกันป่ะ ขึ้นไปดูป้ายบนยอดตรงนั้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปป้ายโน้นกันนะครับไป
ตอนที่เราขึ้นไปบนจุดชมวิวจุดนี้นะครับ เป็นช่วงที่ ลมค่อนข้างจะแรงนะครับ เสียงอาจจะ เข้าไปในวิดีโอนะครับ นี่ครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่มันมีเสียง ลม นะครับแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศ วิว บนเขาแหลมหญ้านะครับนี่ครับ ครับทริปนี้เราก็จะขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับอาจจะมี เสียงลมเข้าบ้างก็ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยครับครับ สวัสดีครับ